จะพยายามทำเพื่อเขาใหญ่เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้นายทุนมาลุกลาน ซึ่งน้าหมูก็ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผ่านเพลงที่ทำมาก่อนหน้าก็คือเพลงเขาใหญ่กับเขาใหญ่2มี2ภาคนะครับอยู่ชุดแต่อยู่ชุด ภาคแรกอยู่ชุดคนจนรุ่นใหม่ภาค2อยู่ชุดจปร ก็เป็นห่วงเวลาก่อนหน้านี้ ซึ่งกว่าจะมาถึงกระทิงคอนเสิร์ตเขาใหญ่เนี่ยจากเพลงเขาใหญ่ปี33มาสู่ปี36เนี่ย ตอนนั้นน้าหมูก็กำลังออกอัลบั้มคนที่เรารักประมาณปลายปี2535 2535นะครับผม ก็มีเพลงที่มีเพลงต้นขับขี่ลมลำเพย หยุดพักสายตาประมาณนี้ แล้วในช่วงเวลาปี36เนี่ยก็คือน้าหมูกำลังโปรโมทเดินสายโปรโมทอัลบั้มนี้อยู่คนที่เรารัก แล้วก็ในช่วงของประมาณอัลบั้มคนที่เรารักเนี่ยปี36มันก็ถือว่าเป็นปีที่น้าหมูก็มีเส้นทางในวงการดนตรี10ปีพอดีหรือถ้าไปรวมถึงเส้นทางการต่อสู้ก็คือจะเป็น20ปีแบบว่าน้าหมูนับจากตุลา14ตุลานะครับผม14ตุลาปี16ช่วงนั้นน้าหมูก็เลยจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะครับผม นี่ครับ
ชื่อว่าคอนเสิร์ตนี่โอ้โหมีเตรียม prop ด้วยนะท่านผู้ชม
แสดงสดทองสองทศวรรษคนพูดเพลงครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนว่าแบบเป็นอนุสรณ์ให้ตัวน้าหมูว่าอยู่ในวงการเนี้ยเป็นคนพูดเพลงเป็นศิลปิน มา 20 ปี อันนี้คือนับจาก 14 ตุลานะครับแต่ตั้งชื่องานเป็นแสดงสดทองสองทศวรรษแล้วก็นอกจากคอนเสิร์ตเนี้ยช่วงก่อนหน้าก็จะเป็นอัลบั้มรวมฮิต รวมเพลงเก่าของน้าหมูที่ให้รถไฟดนตรีขายนะครับออกมา2ชุด แต่ว่าหลักๆก็ทำเพื่อคอนเสิร์ตนี้ ซึ่งหลังจากคอนเสิร์ตนี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยในปีเดียวกันนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมปี 36 ก็เกิดเหตุการณ์ตึกถล่ม ที่โคราช
เป็นชื่อโรงแรมรอยัลมั้ยหรือผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้แล้วนะ